ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ยิ่งชีวิต จะร่วมกันทำให้บ้านเมือง มีความเจริญ มั่นคง เป็นปกติสุข และจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง ด้วยสติรู้ตัว ด้วยปัญญารู้คิด ด้วยความสุจริตจริงใจ และขอพระราชทาน พระบรมราชวโรกาส ถวายพระพรชัยมงคล ขอเดชานุภาพ สรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลรักษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ทรงพระเจริญ มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงพระเกษมสำราญ สถิตเป็นร่มโพธิ์ทอง ของพสกนิกรชาวไทย ตราบกาลนานนิรันดร์เทิน ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับ
ท่านผู้ชมครับพระท่านนายกรัฐมนตรีนั้นได้เป็นผู้นำกล่าวปฏิญาณเพื่อที่จะถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นบทเพลงที่ชื่อว่ารักพ่อโดยคุณสันติลุนเพและคณะนักร้องประสานเสียงครับ
อยากขอบคุณ ขอบคุณที่อุ้มชู ที่สั่งสอนเลี้ยงดูให้ลูกโตมา แม้หัวใจเหน็ดเหนื่อยพ่อไม่เคยอ่อนล้าพ่ออดทน จนลูกมีวันที่ดี อยากเห็นวันที่พ่อ มีความสุขหัวใจและวันนั้น ก็สมหวังในวันนี้ แผ่นฟ้าและพื้นดิน ยอมรับคุณความดีให้พ่อคนนี้พ่อที่ลูกลูกภูมิใจ นี่เป็นเสียงจากหัวใจของลูกทุกคน คำขอบคุณหมื่นล้านคำที่บอกออก ไทย แม้ไม่อาจเทียบแทนเศษเสี้ยวที่พ่อเคยให้แต่แทนใจ ว่าลูกซึ้งในพระคุณ อยากขอบคุณ ขอบคุณที่อุ้มชู ที่สั่งสอนเลี้ยงดูให้ลูกโตมา แม้หัวใจเหน็ดเหนื่อยพ่อไม่เคยอ่อนล้าพ่ออดทน จนลูกมีวันที่ดี อยากเห็นวันที่พ่อ มีความสุขหัวใจและวันนั้น ก็สมหวังในวันนี้ แผ่นฟ้าและพื้นดิน ยอมรับคุณความดีให้พ่อคนนี้พ่อที่ลูกๆภูมิใจ นี่เป็นเสียงจากหัวใจของลูกทุกคน คำขอบคุณหมื่นล้านคำที่บอกออกไป แม้ไม่อาจเทียบแทนเศษเสี้ยวที่พ่อเคยให้แต่แทนใจ ว่าลูกซึ้งในพระคุณ นี่เป็นเสียงจากหัวใจของลูกทุกคน คำขอบคุณหมื่นล้านคำที่บอกออกไป แม้ไม่อาจเทียบแทนเศษเสี้ยวที่พ่อเคยให้แต่แทนใจ ว่าลูกซึ้งในพระคุณ พ่อรู้ใช่ไหม ว่าลูกทุกคนรักพ่อ
ท่านผู้ชมครับและต่อจากนี้เป็นต้นไปขอให้พวกเราที่ชมการถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้ครับได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชาครับ